สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมสวีเดน กับครัวไทยในต่างแดนเป็นมุมเล็กๆของบ้านคุณแลมโบ้ค่ะ ค่ะ ในช่วงนี้ใครๆเขาก็ตุนอาหารการกินไม่ว่าข้าวสารอาหารแห้ง พืชผักผลไม้นะคะ ทุกคนก็อยากจะเก็บตุนเอาไว้กินในเวลาที่ ฉุกเฉินขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ก็พอได้มีสะสมไว้บ้างค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวอีกหน่อยพืชผักผลไม้ก็มีแล้วค่ะ ในช่วงนี้ก็มีผักชพืชอะไรที่มันขึ้นตามธรรมชาติก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วค่ะ ก็ คงไม่อดแน่นอนค่ะ เพราะว่าเห็ดตากแห้ง เห็ด เอ่อเก็บไว้ในช่องฟรีซอะไรก็คือเต็ม เต็มหมดแล้วค่ะ แล้วก็มัชโรโซหรือว่าขี้เหล็กสวีเดนอะไรพวกนี้ค่ะ ก็เกิดขึ้นแล้วค่ะ วันนี้ก็ถ้าจะเก็บก็เก็บได้แล้ว แต่มันก็ต้องมีบ้างนะคะ พวกเครื่องปรุงหรือว่าพวกเป็นพวกเส้นพวก เอ่อ อะไรนะปลากระปุงกระป๋องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะวันนี้หลังเลิกงานค่ะ ก็อนุญาตบอกว่าให้คุณแลมโบ้ซื้อของมาได้ค่ะ อยากจะซื้ออะไรก็ซื้อมาค่ะ ก็ถ้าเราไปปูทางให้คนที่ชอบซื้ออยู่แล้วค่ะ ก็เลยสบายแม่ครัวเลยค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องออกไปจ่ายตลาด แต่ว่ามันก็มีของไทยบ้างนะคะที่ เอ่อซื้อมาในวันที่เราไปตกปลากันค่ะ ก็พอว่าเห็นมีผ่านร้านไทยอยู่แถวๆนั้นก็เลยแวะ ก็ซื้อมาบ้างค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าครัวไทยในต่างแดนเป็นมุมเล็กๆของผักกาดหอมเราตุนอะไรกันบ้างนะคะ ที่สำคัญคือ คนไม่อดค่ะ สัตว์เลี้ยงก็ไม่อดนะคะ เจ้า ทาซานมีอยู่แล้วค่ะ อยู่อีกมุมด้านนอก อันนี้ของเจ้าสกูตเตอร์นะคะ เป็นหัวอาหารถุงใหญ่เลยค่ะ คุณแลมโบ้เขา ได้ข้าวเหนียวมาให้ถุงใหญ่ค่ะ ก็ ข้าวเจ้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวผักกาดหอมจะ ซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็จะดูว่ามัน มีชื่อไทยว่าอะไรบ้าง แล้วก็เป็นชื่อภาษาสวีเดนแปลว่าอะไรบ้างค่ะ ทีนี้ก็มา เอ่อข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนี่ยี่สิบโลค่ะ เอ่อคลิปบิริสนะคะ ข้าวเจ้ายี่ห้อจัสมินค่ะ อันนี้ก็เรียกว่าวอลลิตริสก็คือเป็นข้าวธรรมดาของเรานี่แหละ เป็นของคุณเลมโบ้นะคะ ก็เป็นเอ่อ potatis ก็คือมันฝรั่งค่ะ หอมใหญ่ก็คือเอ่อ กุลเลอ ขิง ingefära ส้มค่ะ clementin หรือว่า apelsin อันนี้ก็เป็นเนื้อหมูนะคะ kött gris griskött ส่วนนี้เป็นซี่โครงสำหรับที่จะปิ้งย่างนะคะ เขาก็เรียกว่า เอ่อ revben นี่ ägg ค่ะ ไข่ งาดำนะคะ Sesamfrö ค่ะ มะนาว citron ค่ะ พวกนี้ก็เป็นเส้นขนมจีนค่ะ เส้นขนมจีนแล้วก็อะไรเส้นหมี่เขาก็เรียก nudlar กะหล่ำค่ะ blomkål ไอ อันนี้เขาก็เรียกว่า söt soja soja เอ่อพวกทานกับพวกซูชิอะค่ะ อันนี้ก็เป็นแป้งห่อปอเปี๊ยะสดจ้า เป็นอ่า เส้นจันทร์นะคะ เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นแห้งค่ะ เขาก็เรียก nudlar อันนี้ äggnudlar ก็ก็เป็นเหมือนเส้นมาม่าหรือเส้นหมี่เหลืองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนนี้ก็เป็น วุ้นเส้นก็คือ grötnudlar เราทำปอเปี๊ยะกันบ่อยค่ะ ก็เลยต้องซื้อไว้ ค่ะ แป้งห่อปอเปี๊ยะอยู่ตรงนี้นะคะสามแพ็คค่ะ อยู่ในช่องฟิตค่ะ นี่ก็แวะมาดูทางช่องฟิตก่อนดีกว่าค่ะ นี่ก็เต็มค่ะ ในแผนกนี้ก็คือพวกกุ้ง พวกกุ้ง พวกปลา แผนกนี้ไส้กรอกค่ะ ไส้กรอกอัดแน่นเลย ดึงไม่ได้เดี๋ยวหลุด ชั้นนี้เป็นเห็ดแล้วก็ผลไม้ป่า แล้วก็เลยอาศัยปอเปี๊ยะวางไว้ค่ะ ชั้นนี้เป็นพวกเอ่อ jordgubbar เป็นพวกเอ่อสตรอเบอรี่ เป็นพวกผลไม้อะค่ะ hallon ผลไม้บ้านบ้าง ผลไม้ป่าบ้างค่ะ ส่วนนี้เป็นอ่าหมู หมูป่าหมูบ้านนะคะ เป็น หลากหลายค่ะ ดึงออกไม่ได้แน่นมากค่ะ สีดำๆนี้จะเป็นแบบหมูป่านะคะ ด้านในก็เป็นหมูป่า อันนี้เป็นเมื่อวานนี้คุณแลมโบ้ซื้อซื้อหมูบดมาสามแพ็คค่ะ ชั้นนี้เป็นชั้นของขนมปังค่ะ นี่ขนมปังที่คุณแลมโบ้ทำวันนั้นนะคะ smörgås นะ อันนี้ขนมปัง smörgås เหมือนกัน ขนมปังกระเทียมค่ะ แล้วชั้นล่างนี้ก็คืออาหารที่เราทำสำเร็จแล้วนะคะ เวลามันเยอะเราก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ค่ะ วันนั้นผักกาดหอมทำซาลาเปาไส้หมูนะคะ นี่ค่ะ ทานไม่หมดเราก็เอาเข้าช่องฟรีซไว้ อันนี้ก็เป็นผัดไทยค่ะ ก็แวะมาหาปอเปี๊ยะ แล้วเราก็มาดูช่องฟรีซของคุณแลมโบ้ค่ะ นี่ อัดแน่นเลย นี่เยอะมากค่ะปลากระป๋องนะคะมัคครีน ก็ได้แป้งโกกิมาไว้ทอดกุ้งให้คุณแลมโบ้ค่ะ ก็มีเส้น หมี่เหลืองอะไรพวกนี้ค่ะ นี้เป็น tuna fish หรือว่าปลาทูน่าในกระป๋องนะคะ สูงเหมือนหอไอเฟลเลย ฝีมือคุณแลมโบ้ค่ะ นี่ก็เป็นชูรส มีสาหร่ายนะคะ ไว้ห่อซูชิค่ะ แลมโบ้ตุนไว้เยอะมากค่ะ อันนี้เอามากองไว้แค่นิดนิดหน่อยนะคะ เป็น พาสต้าหรือว่ามักกะโรนีค่ะ มะละกอดิบค่ะ พาพายา อันนี้ก็จะเป็นมะเขืออาปาจีน ทูมอเตอร์ มะเขือเทศค่ะ บัมบู ผักกาดหอมชอบทานหน่อไม้แบบนี้นะคะ หน่อไม้บั้ม หน่อไม้อ่อน หน่อไม้ไผ่ตรงค่ะ อันนี้เป็นผักดองนะคะ ผักกาดหอมไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรในสวีเดน ส่วนนี้ก็เป็นหน่อไม้ดองค่ะ เดี๋ยวจะเอามาแกงส้ม ปลาที่ไปตกวันนั้นค่ะ มีไตปลาด้วยนะคะ สามขวด หน่อไม้ในน้ำยะนางค่ะ สำหรับทำ ซุปหน่อไม้จ้า นี่ก็เป็นน้ำปลาร้า ส่วนนี้ก็มีน้ำปลา น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ พริกแกงมัสมั่น พริกแกงไทยกระปุกใหญ่มากค่ะ พริกแกงแดงนะคะ ส่วนพริกแกงส้มผักกาดหอมได้แบบนี้มากค่ะ ก็อร่อยเหมือนกัน เพราะว่าเป็นกระปุกไม่มีนะคะ คือเขาไม่มีขายค่ะ อาจจะหมด ปลาร้าเขาก็เรียก fish sauce นะคะ ไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยเขาก็เรียก fish sauce หน่อไม้ก็คือ bambu น้ำมันพืชอ้อยอะ ส่วนนี้สำคัญมากนะคะ ผักกาดหอมไม่มีวันอดตายละค่ะ เพราะว่า ฝีมือของแม่ที่ตำให้มานะคะ เป็นน้ำพริกเผาหรือว่า ทางบ้านแม่เรียกว่าแจ่วพริกดำนะคะ ในเนี้ยมันจะมีส่วนผสมของน้ำ น้ำกระทอนหรือว่าน้ำปลาที่ทำมาจากใบไม้นะคะ ทนอยู่นานค่ะ ไม่ไม่ให้ใส่มะเขือเทศก็คืออยู่ได้นานหลายปีเลยค่ะ เราเข้าช่องฟิตไว้ เราอยากจะทานเมื่อไหร่เราแค่มาผสม ผักหอมป้อมหรือว่าเขาเรียกผักชี ไทยค่ะ แล้วก็บีบมะเขือเทศค่ะ ปรุงน้ำอุ่นลงไปหน่อย โอ้ย จิ้มข้าวเหนียวนี่แบบได้เรี่ยวได้แรงค่ะ นี่ค่ะ นี่นี่คือแค่สองถุงที่ออกมาแต่ยังมีอีกสองถุงนะคะ นี่ค่ะ ในตู้เย็นค่ะ ในช่องฟิตยังมีอีกถุงแล้วก็ด้านนอกอีกสองถุงค่ะ ผักกาดหอมก็ต้องขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ หลายๆท่านเลยค่ะ มีพี่สาวท่านหนึ่งบอกว่าผักกาดหอมเห็นคนไทยในสวีเดนเขาเตรียมอะไรแล้วผักกาดหอมไม่ได้เตรียมอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะ คือปกติบ้านเราก็ มันเยอะอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าคุณแลมโบ้เขาเป็นคนชอบซื้อจนได้ห้ามค่ะ เรามีอีกเยอะค่ะ ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ แต่ว่าตอนนี้อ่า ในบาง ซุปเปอร์บางร้านค้าอะไรก็เงียบเหงาค่ะ วันนี้คุณแลมโบ้บอกว่าก็เงียบมากค่ะ เห็นบอกว่าในตู้ อาหารอะไรพวกนี้ข้าวสารอะไรพวกนี้เริ่มหมดแล้วค่ะ ทุกคนก็ต่าง เก็บตุนนะคะ หมูนี้ผักกาดหอมจะทำแหนมเอาไว้ค่ะ แหนมเก็บไว้ในช่องฟิต เราจะทานเมื่อไหร่ก็ทานได้ค่ะ เดี๋ยวไปย่องไปดูในส่วนของคุณแลมโบ้บ้างนะคะ ชายก็จะก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บในส่วนของกระป๋องของเขานี่มีเยอะเลยค่ะ นี่นะคะแผนกของคุณแลมโบ้ค่ะ เยอะมากค่ะ นี่ก็จะเป็นพวกเครื่องเทศแห้งอะไรพวกนี้เห็ดแห้งที่เราตากกันไว้ค่ะ ยังทานได้อีกเยอะค่ะ อยากจะโละโละทานของเก่าให้หมดได้ซ้ำไปค่ะ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ค่ะ ก็ในส่วนมะเขือ กรอบแล้วก็มะเขือพวงนี้ผักกาดหอมนำมาตำกะปิไว้ค่ะ ตำกะปิแบบจีเคยนะคะผ่าเคยนำเคยไปจีหรือว่าเอากะปิไปปิ้งก่อนนะคะ หอมแล้วก็ ตำเพื่อที่จะรักษามะเขือพวงเอาไว้ไม่ให้มันเหี่ยวด้านนอกให้มันไป อ อยู่ ในน้ำพริกกะปิ ดีกว่าที่จะให้มันเหี่ยวทิ้งไปค่ะ ผักกาดหอมก็จะเก็บไว้ทานนานๆค่ะ พวกน้ำพริกกะปินี่ ไม่มีบูดเสียอยู่แล้วค่ะ ยิ่งเรานำเคยไปจีด้วยนะคะ เก็บได้นานเลยค่ะ จัดรสสามรสไปเลย ใส่ น้ำตาลปี๊บ นี่ค่ะ เป็นน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีเลย มะนาวด้วย ค่ะผักกาดหอมก็ต้องขอกราบขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่ให้ความรักความเมตตาแล้วก็ห่วงใยผักกาดหอมกับคุณแลมโบ้ค่ะ ทีนี้ก็หายห่วงไปได้เปราะหนึ่งนะคะก็ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพด้วยค่ะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ให้กำลังใจ เราเสมอมานะคะ จากผักกาดหอมค่ะ จากประเทศสวีเดนกับวิถีชีวิตแบบพอเพียงในต่างแดนค่ะ